เอาเกลือห้วยใส่ฉันโอ้ย โอ้ย
เจียวบักนาว
นี่แหละพวกอยู่ดงเขาพากันเฮ็ด
นี่คือหน่วยสวาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกุ้ง ยืนเฉยอยู่ มานี่อยากมาอยากมา โอ้ แม่ มึงมาแพ้ในที่ผล RDF ด้วยพวกกันมวยเจอกรรมต้องหนาเขา นี่ผมก็นอกอยากให้
เฮ้ยเพื่อไปเก็บบักหอยหน่อยไง
มันก็ล่างสีด้านส่วนเนี่ยน้อยก็ได้
ใจกูก็สิมีเนาะ หอยหน่อยหน่อย
นี่เก่งเพี้ยนเลย
เอาจริงทุกหอยวะนี่
เราหาทุงกันมา โอ้ยเสียเปียกเลย
ไปเก็บนี่ดิเฮ้ย
เก็บรู้พวกเขาเขาห่ม
มันบ่คือเด้วะ มันก็คือไปได้บ่แพน เอาถุงหน่อยไหม
เอ้าหมุนเอา RDF เอ้ย มึงว่าวันจะโม หน่วย RDF มันใหญ่มันเป็นตัวไหน ลงเป็นหมุนซ้ำ RDF พุทธบดีเลย
หาหอยเชอรี่หลายหอยอันนั้นบ่มีเนาะแพนเนาะ แพน หอยเชอรี่หลายหอย
ที่ไหน
หอยจูบ
เฮ้ย เป็นกรรมทางน้ำ เดี๋ยวเลี้ยงเปียกกันได้ป่ะนี่ เอาโลดเอาโลดเอาโลด หัวหน้า RDF ให้ผ่าน
หน่วยบักใหญ่สิ
สุดบ่
อยู่แล้วก็หน่วยใหญ่ไง
เอาเอา
ไปยากเว้ยตั้งบาทด้วย
เอามันชนกัน นี่เดี๋ยวป๋าเดวิด หมอนั่นโยนมาตึกแหโยนมา เอาจานห้าภาษาจานมันสิ หน่วยใหญ่แฮงวันนี้เอามือออกว่าทัน บาดมือเลย เชอรี่ เอา RDF เฮ็ดดีๆ นี่คือปฏิบัติการค้นหาทางน้ำ ต้องตรวจสอบด้วย ใส่หมวกกันน็อกอีก เดี๋ยวมันมาเฮ็ดหยังกันนักศึกษาก็ว่า บ่แล้ว มันก็เสียบแต่หัวที่แทน มันบ่มีหม่องเสียบดอก มันสิขูดหมวกกันน็อกกูซื่อ โอ้ย กูเว้าไหนก็เรียนต่ำปานนั้นเนาะ นี่หน่วยกล้อง เอามาหน่วยหนึ่งอันนี้ นี่ นี่ หมอตัวโยนมา มันบ่มีเลย การค้นหายังไม่ประสบผลสำเร็จ กินมันได้ ขี้ออกเป็นตอนตัวนี้
เอามาลงกันนะ เบิ่งไฟเขาเจ้าลง